ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดอ่างทองถูกปกคลุมไปด้วยค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับโดยแอปพลิเคชัน Air Visual ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันตรวจสอบคุณภาพอากาศตรวจพบว่าปริมาณค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 พุ่งทะลุเกินค่ามาตรฐานขึ้นไปอยู่ในโซนอันตรายที่ 55 ไมโครกรัมจากค่ามาตรฐานที่ 50 ไมโครกรัมครับขณะที่ PM 10 อยู่ที่ 83 ไมโครกรัมซึ่งจะส่งผลกระทบต่อกลุ่มเปราะบางและผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจโดยในพื้นที่ทั้ง 7 อำเภอของจังหวัดอ่างทองมีปริมาณค่าฝุ่นที่สูงเกินมาตรฐานทั้งหมดนะครับทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาเตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง ขณะที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอ่างทองขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่งดการเผาวัสดุทางการเกษตรวัชพืชขยะมูลฝอยและการเผาในที่โล่งอื่นๆทุกกรณีโดยมีการประกาศแจ้งไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้แจ้งประชาชนในพื้นที่ซึ่งการฝ่าฝืนจะมีโทษทั้งจำและทั้งปรับครับ